ร้านนี้มีชื่อว่า Six O'Clock นะคะโหคนเยอะมากเลยอ่ะดูสิ ที่นี่เขาก็จะมีเมนูหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กหรือพวกอาหารเช้าแบบ breakfast นะคะ แล้วก็จะมีไข่กระทะ แล้วก็พวกแพนเค้กนะคะ สลัดก็มีนะคะเนี่ยค่ะ มีสลัดมีพวกแฮมด้วย ใครที่ชอบอาหารเช้าแบบว่า American breakfast นะคะ แนะนำที่นี่ แล้วก็มีผลไม้น้ำผลไม้สดนะคะ นี่เลย เนี่ยเราต้องมาหาแซลมอนเหรอ อ๋อ นี่นี่แซลมอนเจอแซลมอนแล้วจ้า อันนี้เป็นน้ำผลไม้รวมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลที่น้องเขาแนะนำว่าอร่อย น้ำส้มนะคะ อันนี้เป็นคั้นสด100%อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่นะคะ เป็นออมเล็ตหมูสับนะคะ เมนูนี้เป็นออมเล็ตเห็ดหอม อันนี้เป็นขนมปังของไข่กระทะนะคะ